ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็แบบมานั่งที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่างเก็บน้ำนะคะ ที่ไหนสักแห่งบนโลกใบนี้นะคะ ก็มานั่งบ้าบอคอแตกนะคะ ไม่รู้มานั่งทำไมนะคะ บรรยากาศก็คือดีมากนะคะ มันก็จะเป็นแบบ เนี่ยมีน้ำนะคะ แล้วก็มานั่งบ้าบอนะคะ ก็จะมาเล่าเรื่องว่าอะไรชีวิตเนี่ย แม่ก็คือไม่ได้มีจุดมุ่งหมายในชีวิตเลยนะคะ การใช้ชีวิตของเราก็คือแบบทำงานก็ไม่รู้ว่าแม่งเขาจะไล่ออกวันไหนนะอีสัตว์ ก็ทำทำไปเหอะนะคะ ก็มีไอ้บ้ารถคันหนึ่งนะรถเหี้ยอะไรนะ ทีแรกเราว่าจะไปนั่งตรงนั้นนะคะ และทีนี้เราไปมันไม่มีคนใช่ปะแล้วก็มีไอ้รถเหี้ยนั้นไอ้รถถูหมูปะเหมือนมันแบบติดตั้ง มันน่าจะเป็นผู้ชายแหละ มันก็เห็นเรามาคนเดียวใช่ปะมันก็แบบขี่มาตาม เราก็เลยแบบหลบ แม่งมานั่งตรงนี้ มึงเข้าใจปะ แล้วตอนนี้คือมันแบบ มันก็เลยจะถอยมา มันเป็นบ้าหรือเปล่า กูงง แล้วมันจะถอยมาแบบ มันยังไงมันกำลังถอยมาไอ้เหี้ยคืออะไรของมันวะ คือกูงงอะแล้วกูก็บ้านะมานั่งตรงนี้นะคือกูเป็นเหี้ยอะไร <laughs> ตลกตัวเองมากเลยนะคะ เนี่ยเนี่ยเราจะคอยดูนะว่ามันจะมาไหมน่ะ เห็นทุกคนเห็นปะ มันสามารถเห็นไหมคันขาวๆตรงนั้นน่ะ รถกระบะนะคะ ไหนวะ นี่นี่คันตรงเนี้ยค่ะ โอ้ยบักบ้า ฉันว่ามันต้องมามาหาฉันแน่เลยอ่ะ คือว่าเราอุตส่าห์หนีแล้วนะ ดู นั่นไงมันเลี้ยวกลับมามันเป็นบ้าเหรอ ฉันเตรียมตัวหนีก่อนนะคะ คือมึงกูอยากอยู่คนเดียวใช่ปะและทีดีก็คือบรรยากาศ มึงจะมาอะไรกับกูนักหนาไอ้เหี้ยมึงก็ไปนั่งที่ของมึงดิวะ แล้วแล้วมันน่ะ นั่นนะคะ อุ๊ย เรามโนมันไม่ได้มาค่ะ มันเลี้ยวไปนู่นค่ะ โลกมโนละหนึ่งนะคะ เขาไปแล้ว เออ ฉันมโนเองแหละ นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากก็มาแบบ บ้าบอนะคะ แถวนี้นะ เออ ก็บ๊ายบายแล้วกันค่ะ บ๊ายบาย See you.